สวัสดีครับ ผมกิติพงษ์ชินโก้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องวงจรปิดชินโก้ครับว่ามีข้อดีกว่ากล้องรุ่นอื่นๆอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเลยนะครับ ตอนนี้ทางเราได้แกะเอาอุปกรณ์ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะดูให้เห็นกันว่าภายในของกล้องชินโก้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สังเกตดูนะครับจะมีปุ่มกดนะครับ เป็นปุ่มตั้งค่านะครับ ซึ่งในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะไม่สามารถตั้งค่าได้ แต่ในกล้องวงจรปิดชินโก้จะสามารถตั้งค่าได้นะครับ สามารถกดเลือกพารามิเตอร์ต่างๆ ได้เลยครับว่าอยากตั้งให้เป็นโหมด Day Night โหมด Backlight ปิดแสงสว่าง ย้อนแสง ปรับความขาวเมื่อภาพย้อนแสงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งที่ชินโก้เรามี จะมีทั้งกล้องกระบอกและกล้องโดมเลยนะครับ สังเกตดูกล้องโดมจะอยู่ข้างหลังนะครับ กล้อง ไอ้กล้องกระบอกอยู่ข้างหลังแล้วก็กล้องโดมจะอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องเอ่อ ไอ อาร์ นะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เอามาโชว์ ก็สามารถปรับได้ที่สายเลยเหมือนกันนะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่า หัวใจสำคัญของชินโก้ที่แตกต่างกับที่อื่นเป็นอย่างไร นะครับ เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับของกล้องโดมดูนะครับ เราจะเห็นสังเกตเห็นก้านปรับนะครับ กล้องเราจะสามารถปรับเลนส์ได้นะครับตั้งแต่ สามจุดห้า มิลถึง แปด มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนต้องการ auto iris ย้อนแสง หรือว่าปรับได้มากกว่านั้นนะครับ สามารถอัปเกรดเลนส์ได้ ปรับได้ตั้งแต่ สองจุดแปด ถึง สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นข้อแตกต่างนะครับ ซึ่งปกติกล้องโดมกล้อง ไอ พี ไอ พี หกหก หรือว่ากล้อง ไอ อาร์ ต่างๆ เนี่ยจะ fix เลนส์นะครับ จะไม่สามารถเลือกเลนส์ได้ นะครับ ก็คือจะไม่สามารถปรับได้ต้องเปลี่ยนเลนส์เลยนะครับ แต่หัวใจสำคัญยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ เรามาดูฉากนี้กันนะครับ ขณะนี้ผมใช้ iPad ในการบันทึกวิดีโอนะครับ ภาพอาจจะแตกเมื่อเกิดการอัพขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามาลองดูกันครับที่หน้าจอมอนิเตอร์ ปัจจุบันนี้นะครับ กล้องวงจรปิดในประเทศไทยเหล่านี้ จะขายกันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ที วี Line ห้าร้อยยี่สิบ ที วี Line ห้าร้อยสี่สิบ ที วี Line นะครับ แต่กล้องชินโก้เราแหวกเลยครับ เราเริ่มต้นที่ หกร้อย ที วี Line แต่ในชุดโปรส่วนใหญ่จะสังเกตดูมีแต่ หกร้อยห้าสิบ ที วี Line ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้กล้องที่ชัดที่สุดก็คือจะเป็นที่ เจ็ดร้อย ที วี Line นะครับ ซึ่งลองดูความสดของภาพในแต่ละกล้องนะครับ ซึ่งอันนี้ผ่านมอนิเตอร์นะครับ ก็จะเห็นว่าสีจะเข้มตามสีจริงตามที่ผมถ่ายฉากจริงตอนแรกเลยนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะลองปิดไฟทีละดวงดูนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟดวงแรกดูครับ เริ่มเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับ ทีนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูสภาพห้องนะครับ อันนี้คือสภาพห้องที่ยังพอมีแสงนะครับ ยังพอมีแสงไฟนะครับ ที่ ที่ลองมาสังเกตที่จอมอนิเตอร์ สังเกตว่า กล้องตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังคงเห็นภาพสีอยู่ สังเกตตัวที่สี่นะครับ ก็คือตัวที่สี่จะเป็นกล้อง ไอ อาร์ ระบบ ไอ อาร์ ยังไม่ตัด เพราะว่าตรงนี้แสงยังมืดไม่สนิทนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็น ไอ อาร์ ทั่วไปป่านนี้ตัดเป็นขาวดำแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาดูกันปิดแบบมืดสนิทเลยเป็นอย่างไร อ่านะครับ ท่านลูกค้าลองสังเกตดูนะครับ กล้องตัวที่หนึ่งยังเห็นภาพสี กล้องตัวที่สองดำไปแล้วครับ กล้องตัวที่สามยังเห็นภาพสี และกล้องตัวที่สี่ปรับเป็นโหมดขาวดำแล้วนะครับ เราลองมาดูกันครับ นี่คือหัวใจสำคัญของชินโก้เลย กล้องวงจรปิดของเราเป็นระบบ Day Night ดี ดี เอส ซึ่งใช้ค่ารับค่าลักได้ต่ำมากๆนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ธงจะพิ้วขยับออกมาตรงนี้ แต่ภาพจะเป็นเกณฑ์โอเคครับ เพราะว่าทางกล้องวงจรปิดจะลดคุณภาพภาพลงแต่ให้ดูดแสงสีมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นกล้อง Day Night เหมือนกันครับ แต่ไม่มีระบบ ดี ดี เอส นะครับของชินโก้ ซึ่งจะเห็นว่าภาพดำไปแล้วนะครับ ซึ่งนี้เราจะแนะนำให้ติดสำหรับบ้านที่มีไฟเปิดอยู่แล้ว หรือว่ามีแสงสว่างพอนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นๆที่ค่าลักตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ป่านนี้จะดับมืดไปเลยเป็นสีดำไปเลยครับ ส่วนตัวที่สามอันนี้นะครับเป็นกล้องโดมเรา ซึ่งคุณคุณภาพก็จะเห็นว่ายังเห็นสีปกติอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตัวที่สี่สังเกตไหมครับนวลและเนียนมาก คือของเราจุดขายเราอยู่ที่กล้องสามารถดูภาพสีตอนคืนได้ แต่เราก็ยังให้ความสำคัญกับกล้อง ไอ อาร์ ครับ กล้อง ไอ อาร์ เราสังเกตดูนะครับว่าภาพยังนวลเนียนมาก จะไม่เป็นวงสีดำโค้งๆเงาๆนะครับ เพราะว่าเราก็ให้ความสำคัญกับความชัดเมื่อตอนกลางคืนที่เป็นภาพขาวดำเหมือนกันสำหรับลูกค้าที่พอใจในภาพขาวดำในตอนคืนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างของกล้องแล้วว่ากล้องวงจรปิดชินโก้เรา ในพื้นที่ที่มืดขนาดนี้ ผมพ้อยไปนี่จะไม่เจอแสงเลยนะครับนะครับ จะมีติดแสงปลั๊กไฟเล็กน้อยนะครับ จะสังเกตดูได้เลยว่าผมซ้ายขวาแล้วตรงนี้ในห้องไม่มีแสงเลย แต่กล้องวงจรปิดของชินโก้นั้น ก็ยังบันทึกภาพเป็นสีอยู่ ฉะนั้นถ้าลูกค้าคงรู้แล้วนะครับว่าเราควรเลือกสินค้าอย่างไรให้เหมาะกับท่าน วันนี้ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับจากชินโก้คอร์ปอเรชั่น